วันนี้นะคะนิต้าพาดูแลสุขภาพ เราจะมุ่งประเด็นไปที่ ดูแลหรือว่าลดเบาหวานโดยไม่ใช้ยานะคะ ในเมื่อผู้ป่วยเบาหวานนะคะหลายๆท่านนะคะมีการปฏิบัติตัวอย่างถูกต้องลดแป้งและน้ำตาลลงแล้วก็ทำ IF อย่างถูกต้องแล้วมีการออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งแล้วนะคะแต่ก็ยังพบว่ามีน้ำตาลในเลือดในตอนเช้าเนี่ยสูง นะคะบางท่านก็ ท้อแท้นะคะแต่ดิฉันบอกให้เลยนะคะว่าถ้าท่านเข้าใจเรื่องนี้ท่านจะไม่ท้อแท้เลยนะคะก็คือโดยกลไกปกติของร่างกายของเราเนี่ยนะคะก็จะมีการกลไกการใช้น้ำตาลเป็นแบบนี้นะคะก็คือเมื่อเรากินแป้งและน้ำตาลร่างกายก็จะย่อยให้ได้หน่วยเล็กที่สุดจนร่างกายนำไปใช้ได้ก็คือน้ำตาลกลูโคสโดยที่มีฮอร์โมนอินซูลินเป็นตัวที่นำพาน้ำตาล เข้าสู่เซลล์แล้วก็เผาผลาญให้เกิดพลังงานเพื่อร่างกายนำไปใช้นะคะ เมื่อตอนกลางวันใช่ไหมคะตอนกลางวันเรากินอาหารเข้าไปนะคะร่างกายก็จะนำเอากลูโคสไปใช้ให้เกิดพลังงานใช่ไหมคะเมื่อใช้ในปริมาณหนึ่งนะคะ ขณะที่เรานอนนะคะเราไม่ได้ทานอาหารเข้าไปแล้วร่างกายก็จะใช้น้ำตาลที่เรากินเข้าไปจนหมดนะคะแต่เมื่อเราหมดแล้วนะคะร่างกายก็จะมีกลไกพิเศษนะคะซึ่งเป็นระบบปกติของร่างกายก็คือตับนะคะก็จะสลาย กลูโคสออกมาจากถังเก็บกลูโคสหรือว่าถังเก็บน้ำตาลที่เขาเรียกว่าไกลโคเจนให้มาเป็นน้ำตาลกลูโคสในเส้นเลือดนะคะเพราะฉะนั้นน้ำตาลที่เราเจาะตอนเช้าไม่ใช่น้ำตาลที่ จากที่เรากินเข้าไปนะคะแต่เป็นน้ำตาลที่เกิดจากร่างกายเราสร้างขึ้นนะคะในคนปกติทำไมเวลาเราเจาะแล้วน้ำตาลจึงปกติก็เพราะว่าขณะที่ ตับสร้างกลูโคสขึ้นมาผลิตกลูโคสขึ้นมาร่างกายเขาเป็นปกติใช่ไหมคะเขาก็จะนำพาน้ำตาลเข้าสู่เซลล์แล้วเอาไปใช้ให้เกิดพลังงานได้อย่างปกติแต่คนที่เป็นเบาหวานนะคะเขาไม่สามารถที่จะใช้น้ำตาลได้ให้หมดไปอย่างรวดเร็วเหมือนคนปกติจึงจะทำให้ตรวจน้ำตาลในตอนเช้าเนี่ยมี น้ำตาลในปริมาณที่สูง อยู่นะคะแต่ถ้า เราให้ระยะเวลาอาจจะสายไปหน่อยระยะเวลาเพิ่มขึ้นน้ำตาลก็จะลดลงหากเรามีการปฏิบัติตัวอย่างถูกต้องนะคะก็คือลดแป้งและน้ำตาลแล้วก็เพิ่มโปรตีนอย่างเพียงพอไม่ขาดวิตามินนะคะแล้วก็พร้อมๆกับการทำ IF นะคะเพราะฉะนั้นสรุปอีกทีนะคะว่าน้ำตาลที่เราเจาะในตอนเช้าหรือที่เขาเรียกว่า น้ำตาล ที่ล่องลอยใน เส้นเลือดอะค่ะ อันนี้ยังไม่ใช่เกณฑ์ชี้วัดที่จะ สามารถวัดได้ว่า ร่างกายของเราเนี่ยมีการฟื้น คืนเป็นปกติ แต่เกณฑ์ชี้วัดตัวหนึ่งที่เราใช้มาวัด หรือว่าเป็นเกณฑ์ชี้วัดที่จะบอกว่าร่างกายของเราเป็นปกติแล้ว หรือว่าหายแล้วจากภาวะเบาหวานที่เขาเรียกว่าการตรวจ น้ำตาลสะสมหรือว่าฮีโมโกลบิน A1C นะคะ ก็คือเรา ตรวจพบ ฮีโมโกลบิน A1C เนี่ยใน ค่าที่ต่ำกว่า 6.5 ติดต่อกัน 3 เดือน แบบนี้ก็จะเป็นเกณฑ์ชี้วัดบอกได้เลยนะคะว่า เนี่ย เราหายจากภาวะ เบาหวานแล้ว นะคะ จริงๆแล้วฮีโมโกลบิน A1C เนี่ยก็ไม่ใช่น้ำตาลสะสมเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าเป็น ภาวะที่น้ำตาลไปทำลายโปรตีนในฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดงนะคะ ก็จะมีค่านี้เกิดขึ้นมา ยิ่งน้ำตาล เยอะก็จะทำให้มีค่าฮีโมโกลบิน A1C เยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเราตรวจพบว่า ฮีโมโกลบิน A1C ต่ำกว่า 6.5 นั่นหมายความว่า ร่างกายเราเป็นปกติแล้ว ถ้าติดต่อกัน 3 เดือนก็ถือว่าหายจากเบาหวานแล้วค่ะ สบายใจได้นะคะ ถ้าเราทราบข้อนี้